สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ อี พี ที่สองเจ็ดหกนะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนแต่งตัวสายฟรีไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับ อี พี นี้ครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยก็จะเป็นชุดสายฟรีตามนี้นะครับทุกชิ้นครับผมได้มาฟรีหมดเลยนะครับทุกคนและก็วันนี้ครับก็แต่งตัวผู้หญิงไปเนาะและก็สำหรับวันนี้ครับก็ไปแบบแรงแกนเช่นเคยตามนี้นะครับทุกคนและก็วันนี้ก็มีท่าทางใหม่มาด้วยนะครับท่านี้เลยนะครับทุกคนบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวครับผมนั่นแน่โอ้โหเป็นท่าปิ้งบาร์บีคิวนะครับผมอย่างจ้าบครับบอกเลยยังไม่เข้าเซิร์ฟเนาะสำหรับท่านี้ครับและก็ครับสำหรับวันนี้ก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับทุกคนเป็นขาดสีไม่ได้ครับผมและก็ตอนนี้ครับก็อยู่แรงแกนห้าดาวแต้ม สองหมื่นสามพันยี่สิบเอ็ด นะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้เซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นทรงผมตะวันฉายครับและก็แว่นตาตักไลท์ครับและก็จะเป็นลายเพนหน้าด็อกเตอร์ครับทุกคนและก็จะเป็นเสื้อแรงโกซีซั่นสิบครับและก็จะเป็นกางเกงกระโปรงขาสั้นสีเหลืองนะครับทุกคนและก็จะเป็นรองเท้าสีขาวนะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับท่าทางก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นท่าปักธงครับผมและก็ท่าถ่ายแรงแกนครับและก็ครับจะเป็นท่าแชมเปี้ยนครับทุกคนท่านี้ครับพี่เพิ่งได้มาเนาะบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวครับทุกคนต้องไปเล่นนะครับให้ชนะสามรอบเนาะถึงจะได้มานะครับและก็จะเป็นท่าที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟครับทุกคนท่าปิ้งบาร์บีคิวครับผมนี่ของจริงบอกเลยท่านี้เฟี้ยวจัดครับผมไม่รู้ว่าจะโดนร้องว่าสคริปต์หรือเปล่านะครับทุกคนและก็จะเป็น เอ เค มังกร และก็ท่าลูกซองมังกรครับผมและก็ท่า เอ็ก เอ็ม แปด ครับและก็ปิดท้ายด้วยท่า ยู เอ็ม พี นะครับตามนี้เลยและก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปปักธงกันเลยดีกว่าครับไปกันเลยครับทุกคน let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะมากตอนนี้คนในห้องสิบเจ็ดคนแต่ก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่ครับผมยืนกดท่าแชมป์ดีกว่าครับทุกคนจัดไปเฟียวๆเลยครับผมนี่โอ้โหท่านี้บอกเลยว่าคนหล่อโคตรเท่ครับผมบ่งบอกถึงความตึงเลยนะครับทุกคนครับเนี่ยท่านี้บอกเลยโอ้โหต้องชนะสามครั้งนะครับผมถึงจะได้มาเนาะนี่จัดไปเฟี้ยวๆโอ้โหอย่างเอาดูดิอือหือเฟี้ยวเกินไปเป้าเฮ้ยท่านี้จริงแล้วก็ครับปิ้งไก่ไปหนึ่งดอกครับผมนี่ตึงๆเลยอ้าวร้อนนะเฮ้ยโอ้โหไม่ไหวเลยมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคเลยดีกว่าครับผมรู้สึกว่าอยากโชว์ความหล่อเท่ครับทุกคนจังหวะนี้บอกเลยคนเยอะด้วยนะครับผมห้องเนี้ยมาครับทุกคนปักธงแอคเลยดีกว่าครับมาครับหนึ่งสองสาม และก็ครับผมปิ้งไก่ไปหนึ่งดอกครับผมนี่โยโยเข้าให้นี่โอ้โห บาร์บีคิวไหม้หมดแล้วนะครับทุกคนไม่ไหวเลยแล้วก็ถ่ายแรงไปครับผมหนึ่งดอกเฟี้ยวๆอย่างเอาอะบอกเลยอย่างเอาอะอย่างเอาอะจริงตึงเกินไปไอ้ท็อปเนี่ยแล้วก็ปิ้งไก่ไปหนึ่งดอกครับผมนี่เฟี้ยวๆเลยนะครับทุกคนอย่างเอานี่โอ้โห หล่อเท่ปะชอบว่ะท่านี้โอ้โหมันเท่ตรงที่แบบมันยังไม่เข้าแบบว่าในเซิร์ฟมานะครับทุกคนท่านี้จริงชอบตรงนี้นะครับทุกคนครับแล้วก็ เอ เค มังกรไปหนึ่งดอกครับผมแล้วก็ครับพิมพ์ไปดิ ลงมอดเอาจัดไปครับทุกคนขอแบบว่าเสียแซงหน่อยละกันเนาะนี่จัดไปเฟี้ยวๆไม่รู้ว่าคนในโซนเขาจะเสื้อหรือเปล่านะครับทุกคนมันไม่ค่อยเนียนสักเท่าไหร่อ่ะจริงแล้วก็มีคนแอบไปถ่ายรูปนะครับทุกคนเห็นไหมกับธงเห็นไหมโอ้โห แหมยืนแบบชิลเลยนะนายอ่ะดูดิอือหืออย่างหล่อบอกเลยอย่างหล่ออ่ะดูดิอือชื่ออะไรเนี่ยดูชื่อไหนดิ ครับผมเลียฮะ อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะครับผมเลียอะไรวะทุกคนแล้วก็ปักธงไปหนึ่งทีครับผมเฟี้ยวๆใหญ่อัดโล เอาอ่ะดูดิโอ้โหอย่างเอาอย่างเอาแล้วก็ย่อๆหน่อยละกันนะครับผมแล้วก็ปิ้งไก่ไปหนึ่งดอกครับทุกคนนี่เฟี้ยวๆหล่อเท่เกินไปครับเปล่านี่จริงบอกเลยหล่อเท่เกินไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับผมห้องนี้ครับรู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับทุกคนคนเริ่มออกกันไปแล้วเนาะแล้วก็ครับกดท่าปิ้งไก่ก่อนออกหน่อยละกันนะครับทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะครับตอนนี้คนในห้องสิบสี่คนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่สายเติมครับผมแต่ละคนครับดูดิอือหืออย่างตึงยืนกดท่าใหม่แอคดีกว่าครับทุกคนจัดไปเฟี้ยวๆนี่ปิ้งไก่ไปหนึ่งดอกครับผมนี่ตึงเกินไปเอาเป้าวิเอาไม่เฉยอะไรกันครับเนี่ยแล้วก็ครับท่าแชมป์ไปหนึ่งทีครับผมเฟี้ยวๆเลยนะครับทุกคนผู้บ่าวคนนี้ครับมาย่อกับผมด้วยชื่ออะไรเนี่ยดูชื่อหน่อยดิ ชื่ออะไรอ่ะชิอะไรสักอย่างนะครับทุกคน ชิอะไรก็ไม่รู้นะครับผมช่างเขานะครับแล้วก็ครับจัดไปท่าใหม่อีกทีหนึ่งนี่หล่อเท่เกินไปอ้าวเป้าแล้วก็กดท่าเข่าเราเท่ไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆอย่างเอาแล้วก็ถามดูดิ เท่เป้าจัดไปครับผมเฟี้ยวๆครับทุกคนแล้วก็ลูกซองมังกรไปหนึ่งดอกครับนี่ตึงๆไอ้ผู้บ่าวคนนี้มันมีใจแน่เลยว่ะแล้วก็ถามดูดิ มีใจหรอจัดไปทุกคนโอ้โหใจเกเรอีกแล้วเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยแล้วก็จัดไปตึงๆนี่โอ้โหอย่างเอาอ่ะเขาบอกว่าเท่เราต้องกดรัวๆครับผมแล้วก็ถ้าเอเกมแปดไปหนึ่งดอกมาครับทุกคนปักธงเลยดีกว่าครับผมมาครับหนึ่งสองสาม
バッコメイドイ。
แล้วก็ท่าปิ้งไก่ไปอีกทีนึงครับผมนี่โยกเข้าให้เฟี้ยวๆโอ้โห แล้วก็ครับถามดูดิเอาเราเป็นเมียไหมจัดไปครับผมเฟี้ยวๆครับทุกคนโอ้โหไอ้ท็อปนี่มันแบบใจเกเรจริงๆครับทุกคนแม่มันหลอกเขาเป็นว่าเป็นผู้หญิงเฉยเกินไปอะไรกันครับเนี่ยแล้วก็บึมบัมซัมเบใส่หน้าเขาไปหนึ่งทีเขาเรียกพี่อย่างเดียวเลยอะแล้วก็ครับพิมพ์ไปว่าไงจัดไปครับผมโอ้โหน้องเรียกพี่ท็อปด้วยโอ้โห อะไรกันครับนี่บักรอบนี่โอ้โหจำได้เฉยไม่ไหวเลยชื่ออะไรเนี่ย ต้นต้นต้นโอ้โห ชื่อแม่ชื่ออย่างเอาแล้วก็นี่แดนไปท่าบึมบัมไม่ใช่ท่าบึมบัมดิเฮ้ย ท่าแชมป์ครับทุกคนโอ้โห อยากหนึ่งหนึ่งจังพุ่นนะโอ้โห แล้วก็ครับพิมพ์ไป ขี้เกียจโว้ยจัดไปครับผมโอ้โหไม่ไหวเลยแหม่โดนน้องท้าหนึ่งหนึ่งเฉยอะไรกันครับเนี่ยไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับผมห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะมากตอนนี้คนในห้องสิบเก้าคนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่สายเติมครับผมยืนแอคดีกว่าครับทุกคนต้องจัดแล้วป้าจังหวะเนี้ยกดท่าแชมเปี้ยนไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆและก็ด้านนู้นครับเขาคุยอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้นะครับทุกคนแม่ชวนเข้าห้องกันเฉยอีหยังวะนี่ทุกคนไอ้ท็อปงงบอกเลยและก็ครับกดท่านี้ไปหนึ่งทีโอ้โหท่าใหม่โคตรเท่ผมบอกเลยอย่างเอานี่เฟี้ยวๆโอ้โห ยาโลหมอกเอฟมีการมาให้หัวใจผมด้วยว่ะแล้วก็ถามไปดิ มีใจหรอจัดไปครับทุกคนตึงๆนี่โอ้โห พี่ท็อปพุ่นหน้าโอ้โห ไอเราก็นึกว่ามีใจที่ไหนได้มีพี่ท็อปเฉยบักปรอบนี่เกินไปมันชื่ออะไรนี่ดูชื่อไหนดิ โจโจ้ เอ เอส ครับผมแล้วก็จัดไปนี่ตึงๆนี่อย่างเอาอย่างเอานี่หล่อๆเท่ๆครับนี่ตึงเกินรักนะจุ๊บๆพุ่นนะอุ้ยแล้วก็ครับพิมพ์ไป หวั่นไหวนะจัดไปครับผมมีเป้าอุ้ยมีคนถามผมด้วยว่ามีเป้าแล้วก็ครับพิมพ์ไปดิทุกคน ไม่มีเอ้าพิมพ์ไม่ได้เฉยแล้วก็ครับกดใหม่ครับผมไม่มีครับจัดไปครับทุกคนเฟียวๆอุ้ยมาเป็นแฟนผมเถอะเฮ้ยไอ้นี่มันเกินไปมันใจเกเรนะนี่เฮ้ยเกินเบอร์เกินเบอร์จริงครับผมนี่บักปลอมนี่ แล้วก็ครับพิมพ์ไปดิ ไม่มีปักธงจัดไปครับผมมีแต่หัวใจโอ้โหอย่างเอาแล้วก็นี่โยโยโยเข้าให้อารมณ์เจาะโอ้โหเกินไปบักปลอมนี่ มึงเกินเบอร์นะนี่โอ้โหบักโจโจ้นี่ไอ้นี่มันด่าผมกระจอกเฉยนี่มึงเป็นไรนี่ไอ้โง่กระจอกจัดเอาอีอย่างของมึงนี่เฮ้ยบักปลอมนี่อะไรนี่อะไรนี่แล้วก็ครับถามไปดิอะไรนี้จัดไปครับผม อะไรเนี่ยเออมึงเหงาเหรอเออมึงเหงาเหรอบักปอบนี่เกินไปนี่จัดไปท่าแชมป์ไปหล่อๆเท่ๆแล้วก็ครับพิมพ์ไปครับผม มีท่านี้ไหมจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆยาโลถ่ายแรงไม่ขึ้นว่ะอ่ะกดถ่ายบ้างดิอุ้ยเราถ่ายแรงขึ้นว่ะเฮ้ยอยากเอาอุ้ยแล้วก็ครับพิมพ์ไป วาย แรงไม่ขึ้นจัดไปครับผมเฟี้ยวๆครับทุกคนเฮ้ยอยากเอาอุ้ยดูมันด่าผมไอ้โง่เฉยทุกคนเกินไปบักปลอมนี่เฮ้ยเกินไปพี่กูหลอนไอ้หยังเนาะ อะไรวะทุกคนไม่รู้นะครับผมมาครับทุกคนปักธงอัดหน้าแม่งเลยดีกว่าครับมาครับหนึ่งสองสาม
I'm just tryna ball while you blowing on my phone. Yeah.
แล้วก็ครับถ่ายแรงไปหนึ่งดอกครับผมเฟี้ยวๆนี่ยาโลของจริงบอกเลยแล้วก็ครับพิมพ์ไป ไม่มีครับ มีแต่นี่จัดไปครับทุกคนหนึ่งหนึ่งได้ หนึ่งหนึ่งก็ได้ศูนย์ป่ะทุกคนใช่ไหมหนึ่งหนึ่งได้ศูนย์ป่ะแล้วก็ครับพิมพ์ไป หนึ่งหนึ่ง เท่ากับศูนย์จัดไปครับผมเฟี้ยวๆครับทุกคนของจริงบอกเลยนั่นเนี่ยกวนตีนแม่งเฉยโอ้โหอย่างเอาไอ้ท็อปอย่างเอาบอกเลยนี่ยาโลแล้วก็ทาบุมบัมซัมเบ้ไปหนึ่งทีแล้วก็ครับพิมพ์ไปดิ โง่หรอ หนึ่งหนึ่งก็ได้ศูนย์จัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆโอ้โหดูทรงมันโง่นะครับทุกคนแม่หนึ่งลบหนึ่งมันยังนับไม่ได้เลยทุกคนเกินไปอะเป้าเฮ้ยโอ้โห เออฮะโอ้โห แล้วก็ครับพิมพ์ไปรู้ตัวเองนี่จัดไปครับผมเฟี้ยวๆครับทุกคนอย่าโล เอาเรื่องเกินไปอะเป้าเฮ้ยโอ้โหบักปลอมนี่ เหมือนมันเหงาอะทุกคนจริงมึงเหงาหรอฮะ ดูทรงมันเหงานะครับทุกคนโอ้โหไม่กล้ากับกูพุทธนะหิวแสงแน่เลยบักปลอมนี่เกินไปดูแม่งตามมาด้วยโอ้โหเกินไปแล้วก็ครับพิมพ์ไปดิ ตามหา ส้นตรีนไรจัดไปครับทุกคนเฟียวๆโอ้โห บักปลอมนี่วิ่งมาแล้วยังตามหาแม่งเฉยเกินไป พี่รีเพื่อนอ๋อน้องบอกให้ผมรีเพื่อนนะครับทุกคนแล้วก็ครับกดท่านี้ไปหนึ่งทีครับทุกคนพิมพ์ด่ามก่อนเนาะ อย่างโง่จัดไปครับทุกคนเฟียวๆโอ้โห ดูดิมันท้าผมหนึ่งหนึ่งยับเลยครับทุกคนบักปลอบนี่เกินไป เกินเบอร์จริงครับผมแล้วก็ลูกซองมังกรไปหนึ่งทีเฟียวๆโอ้โหแล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับผม หนึ่งเท่ากับเอ้ยหนึ่งลบหนึ่งดิทุกคนยังนับไม่ได้ห้าห้าห้าจัดไปครับทุกคนเฟียวๆโอ้โหกวนตีนรัวๆไปครับทุกคนโอ้โหลองกลัวมาดิอ่ะมึงมาดิมึงมาดิแล้วก็ครับพิมพ์ไป ก็มาดิจัดไปครับผมเออนะครับผมโอ้โหท้าหนึ่งหนึ่งผมไม่ให้เสียเวลาอยู่แล้วไอ้ท็อปมันเอาจริงบอกเลยท็อปมันเอาสุดไอ้ท็อปมันของจริงไงนี่โยโยโยเข้าให้แล้วก็ปักธงไปบึมบัมรัวๆไปบึมบัมไปรัวๆนี่รัวๆไปรัวๆนี่รัวๆเออทรงนี้เจ็ดหนึ่งเออใช่ทรงนี้แม่งเจ็ดหนึ่งวะทุกคนโอ้โหนี่จัดไปท่านี้ไปเฟี้ยวๆครับทุกคนนี่อย่างเอาอย่างเอานี่จัดไปรัวๆโอ้โหของจริงแล้วก็ครับพิมพ์ไปออกมา ไอโง่จัดไปครับผมไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหนึ่งหนึ่งกับไอโง่นี่ดีกว่าครับผมแหมทำทรงปากดีโอ้โหเกินไปไปครับทุกคนไปหนึ่งหนึ่งกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับขอซื้อปืนก่อนนะครับทุกคน Desert Eagle ครับผมและก็ ice wall ครับและก็เกาะสองไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเซิร์งหัวไอ้ขยะตัวนี้ดีกว่าครับผมทำทรงปากดีด่าคนอื่นไปเรื่อยนะครับทุกคนแหมไม่ไหวเลยปากดีเหลือเกินนะครับผมไอ้พวกแบบนี้ครับต้องสั่งสอนนะครับทุกคน อุ๊ยไม่โดนได้ไงวะ จะวัดเหรอ เรียบร้อยครับผมจัดไปตึงๆนี่ นี่จัดไปซ้ำศพแล้วก็ปักธงเอ้าไม่ทันครับทุกคนโอ้โห ไม่ไหวเลยกะว่าจะซ้ำศพด้วยการปักธงสักหน่อยนะครับทุกคนแม่โอ้โหเอาไว้รอบหน้านะครับผมแล้วก็จัดไปลูกซองครับผมตึงๆอย่างเฟี้ยวอ่ะบอกเลยอย่างเฟี้ยวอ่ะไปครับทุกคนเอวิโกเอวิโกปล่อยตัวอย่างช้า ซื้อหมวกก่อนละกันจัดไป พอดีว่ามันมีเศษเหลืออยู่นะทุกคนต้องซื้อหมวกครับผม มันยังไม่ได้ปืนแบบลูกซองเลยอ่ะซื้อหมวกไปก็ไร้ประโยชน์ครับทุกคนโอ้โห อุ๊ยโอ้โหโดนตัวเฉย ฝั่งนี้ ปึ้ม ปึ้ม
First blood.
นี่ซ้ำศพซ้ำศพจัดไปทุกคนโอ้โหเมื่อกี้ไอวอนบังอยู่นะครับทุกคนเลยซ้ำศพไม่ได้เนาะแล้วก็เฮดสามไปจัดไปครับทุกคนไปซื้อของเสร็จแล้วต่อครับผมแต่ว่าเวลาปล่อยตัวยังเหลืออีกตั้งสิบสามวินะครับทุกคนโคตรนานโอ้โหปล่อยตัวนานเกินไปอะเปล่าเฮ้ยโอ้โหไม่ไหวเลย คือผมอยากให้มันปรับเวลาแบบปล่อยตัวได้นะทุกคนจริงคือมันซื้อของแค่แป๊บเดียวอ่ะเข้าใจปะซื้อแบบแป๊บเดียวมากอ่ะสิบวิก็พอละมั้งอันนี้คือแบบ original มันยี่สิบวิไงทุกคนเข้าใจปะ มันเลยแบบดูนานหน่อยเนาะ ไปครับทุกคน let's go let's go โดดยิงดิโดดยิงดิ โดดยิง
First blood.
อุ้ย ยาโลมีการซ้ำศพผมคืนด้วยว่ะทุกคนช็อตเมื่อกี้คือผมอึ้งนะอึ้งจริงบอกเลยแม่งกะว่าจะโดดยิงมาสักหน่อยโอ้โหโดนมันโดดยิงเองซะงั้นโอ้โหเกินไปแล้วก็ครับลูกซองครับผมแล้วก็ Desert Eagle ไปแล้วก็ ice wall ไปทุกคนของพร้อม เอวิโก้ let's go ได้ครับผม ปั้ง แล้วก็ปั้ง แล้วก็ปั้ง ปล่อยตัวนานเกิน เด็กหมู่แปดมันใจร้อนไงเข้าใจปะไอ้ท็อปมันตัวตึงหมู่แปดบอกเลยอุ้ย ไม่โดนเหรอวะ เรียบร้อยครับผมยืนยิงแบบโง่ๆทุกคนเข้าใจปะนี่เช็คระบบหายใจแล้วก็ปักธงเอ้าไม่ทันอีกแล้วโอ้โห ปักธงไม่ทันตลอดเลยอะทุกคน ไอ้ท็อปไม่ไหวว่ะเฮ้ย แล้วก็ครับกดท่านี้ไปนี่หล่อเท่คนเดียวเฉยนี่อย่างเอาอ่ะบอกเลยมันเท่จริงนะท่าเนี้ยมันเท่เพราะว่ามันยังไม่เข้าหรือเปล่าวะทุกคนน่าจะใช่นะครับผม เท่เพราะยังไม่เข้าโอ้โหแหมไม่ไหวเลยไปครับทุกคน let's go พอท่าเข้ามาก็ไม่ใช้อีกเลยโอ้โหไม่ไหวนะครับทุกคนครับไอ้ท็อปนี่เกินเบอร์ ใจเหอยู่ไหนจ้าพ่อรูปหล่อ ยาโลไม่การตั้งให้วอลปิดว่ารอบเนี้ย อะไรอย่าไปแล้วหรอเฮ้ยนี่นี่ปักธงของจริงไงของจริงบอกเลยยิงได้ต้องปักธงครับผมถ้าเราเอาไว้แอคนะครับทุกคนไม่ได้เก็บไว้บูชาไงเข้าใจปะอืมโอ้โหมันถามผมแอคอะไรก็อยากแอคอะครับทำไมหรอโอ้โหคือผมแอคมันก็แบบไม่ได้ผิดอะไรปะ ใช่ใช่ปะอืม รู้สึกว่ากฎเกมมันไม่ได้มีนะครับทุกคน ผมแอคมันก็แอคอยู่คนเดียวผมก็ไม่ได้ไปแอคใส่หน้าใครสักหน่อยโอ้โหเกินเบอร์ ปากดีนะครับผมด่าแบบไม่มีเหตุผลเลยอะเป็นไรวะสังคมเกมโอ้โหไอ้ท็อปท้อ ไปทุกคนเอวิโกเอวิโก เม็ดเดียว ตัวเฉย โอ้โหไม่โดนหัว นั่นไง ยาก่อนดีกว่าครับทุกคนอันตรายว่ะ แล้วคือมันเข้ามาได้ไงวะไอ้ท็อปงง อุ้ย
First blood.
ยาลูเอาว่ะเฮ้ย มันยิงเวอร์นะไอตัวเนี้ยจริงยิงเวอร์จริงยิงเวอร์จริง โอ้โห อย่างเอาว่ะ แต่ว่าผมไม่ได้ยินเสียงปืนมันเลยอ่ะทุกคนได้ยินปะเสียงปืนอ่ะ หรือว่าพี่แบบเปิดเสียงไว้เบาวะสำหรับหูฟังพี่นะ แต่ในเกมก็เสียงปกตินะ ดูดิทุกคนปล่อยตัวโคตรนานอ่ะพี่วิ่งแบบ ได้ทั้งสองสามรอบอ่ะเข้าใจปะปล่อยตัวนานเกิน เด็กหมู่แปดใจร้อนบอกเลย หวั่นนะน่ะหวั่นนะน่ะโดนหัวไปด้วย รู้สึกว่าช่วงนี้ลูกซองไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่นะครับทุกคนอุ๊ย เนี่ยตัวโอ้โห ย่อๆหน่อยละกันนะครับทุกคนอะไรอ่ะผมลูกซองไม่คมเลยหรอเฮ้ยเกินไปเป้าท็อป ผมยังยิงลูกซองใส่มันไม่ได้สักตัวเลยนะทุกคนไปโดนตัวมันเฉยโอ้โห แปลกๆแปลกๆซื้อปืนอื่นไหม ยู เอ็ม พี ไหมทุกคนจัดไป ยู เอ็ม พี ผมว่าน่าจะเฟี้ยวกว่านะครับทุกคน ปล่อยตัวนานจังวะโอ้โหคือแบบผมใจร้อนมากนะตอนเนี้ยอยากปิดเกมไวๆอ่ะทุกคนเข้าใจไหม จริงคือแบบโคตรอยากปิดเกมไวๆอ่ะ อาเชิบเข้าให้ยาโลมาฝั่งนี้ว่ะ เรียบร้อยครับผมจัดไปลูกซองนี่ซ้ำศพ โอ้โหจะซ้ำกับ ยู เอ็ม พี แต่ก็ไม่ทันครับผมเฮ้ยลูกซองผมแบบ damage มันไม่แดงเลยว่ะ อี พี เนี้ยแดงเถือกอ่ะอยากได้แบบแดงเถือกอ่ะทุกคนเข้าใจไหมเฮ้ยเกินไปเป้า เฮ้ยแปลกๆทุกคนแปลกๆเอาแล้วไอ้ท็อปฝีมือตกเหรอวะเฮ้ย เกินไปทุกคน ผมฝีมือตกเหรอวะ เครียดเครียดเริ่มเครียดตอนนี้เริ่มเครียดโอ้โหไม่ไหวเลย ไปครับทุกคนเอวิโก หวั่นนะน่ะหวั่นนะน่ะหวั่นนะหวั่นนะ อุ้ยเชี่ยเกินไป เฮ้ยมันเอาเรื่องจังวะทุกคนยาโลเอาอ่ะกดท่าสกาใส่ผมด้วยว่ะทุกคนเกมเมื่อกี้ถ้าผมไม่ติดเล่นอ่ะ ผมว่าผมปิดได้เลยนะจริง แต่ผมติดเล่นไงเข้าใจปะ ก็เลยปิดไม่ได้ <laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษทุกคนไปเกมนี้ซื้อลูกสองสองกระบอกแล้วไปแบบกระโดดยิงดีกว่าครับทุกคนจัดไป เฟี้ยวๆไงเข้าใจปะสเต็ปจิงโจ้ไอท็อปมันของจริงไงเออ ไป let's go let's go เห็นไหม บอกแล้วสเต็ปจิงโจ้ไอ้ท็อปมันของจริงเฮ้ยอย่างเอาอ่ะดูทุกคนสภาพด่าคนอื่นโอ้โหแม่มาดูถูกผมนะครับทุกคน ทำทรงขิงท่าใส่ผมแม่แล้วคือท้าหนึ่งหนึ่งเกินไปหิวแสงทรงเนี้ยหิวแสงชัวร์จริงบอกเลยหิวแสงจัดอ่ะพวกเนี้ย โอ้โหไม่ไหวเลยแต่ว่าท็อปมันตึงไงเข้าใจปะตึงเกินไงอืมหยอกหยอกหยอกนะครับทุกคนแม่ไม่ไหวเลยชมตัวเองอีกแล้วไอ้ท็อปเนี่ยชมตัวเองอีกแล้วชมตัวเองทีไรโดนคนดูด่าทุกทีไม่ไหวเลยและก็ครับผมสำหรับ อี พี นี้ครับปิดไปด้วยสกอร์สวยๆนะครับทุกคนเจ็ดต่อสามครับผมก็ยิงไปหกหัวเนาะก็พลาดไปโดนตัวมันตัวหนึ่งนะครับทุกคนและก็ damage ครับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับตามนี้เลยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปคุยกับมันหน้าล็อบบี้ดีกว่าครับผมไม่รู้ว่าจะกล้าคุยกับผมหรือเปล่านะครับทุกคนหรือว่าหายหัวไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับทุกคนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปคุยกับมันหน้าล็อบบี้ดีกว่าครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่หน้าล็อบบี้กันแล้วนะครับขอดูไอ้ขยะตัวเมื่อกี้ก่อนนะครับทุกคนไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับผมหรือว่าลบเพื่อนผมไปแล้วเนาะมันชื่อเลยนะซาโบเก้าเก้าเก้าใช่ไหมทุกคนถ้าจำไม่ผิดเนาะน่าจะลบเพื่อนหนีไปแล้วนะครับทุกคนนะครับทรงนี้เนาะไม่เห็นในรายชื่อเพื่อนแล้วนะครับทุกคนน่าจะใช่นะครับผมเกินไปเป้าแพ้แล้วคือลบเพื่อนหนีเฉยเลยอะไรกันครับเนี่ยทุกคนไอ้ท็อปงงบอกเลยโอ้โหเกินไปโอเคทุกคนเดี๋ยวพี่พาไปดูของใหม่ดีกว่าครับผมถ้างั้นเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนจะเป็นชุดนะครับผมจะมีทั้งหมดสามชุดนะครับบอกเลยว่ามีแต่เฟี้ยวๆนะครับทุกคนนั่นแน่บอกเลยว่าหล่อเท่จัดครับผมนี่โอ้โหอย่างเฟี้ยวนี่โอ้โห อันนี้คือแบบเท่มากนะหมวกอันเนี้ยดูดิอือหืออย่างจ้าบครับทุกคนทั้งชุดนะครับผมจะมีห้าชิ้นเนาะนี่นะครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับทุกคนตอนวิ่งครับผมบอกเลยว่าจะมีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยนะครับทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวครับแล้วก็ครับจะเป็นชุดสายฟ้านี่เลยอย่างเฟี้ยวทุกคนดูดิอือหือจะมีทั้งหมดห้าชิ้นนะครับทุกคนดูดิ เฮ้ยเท่เกินไปอะเป้าดูดิอือหือหล่อเท่เกินอย่างเอาอะบอกเลยอย่างเอาอะดูดิอืมเฟี้ยวจัดครับผมชุดนี้ก็จะเป็นชุด Thunder นะครับทุกคนแล้วก็ครับจะมีเป็นชุดแวมไพร์ด้วยครับผมนี่เลยอย่างจ้ามาดูดิอือหือชุดแวมไพร์ครับผมจะมีทั้งหมดนะครับหกชิ้นนะครับทุกคนประมาณนี้เนาะชุดนี้นะครับผมอีกไม่นานก็น่าจะเข้ามาในเซิร์ฟแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็คือยังไม่เข้าเซิร์ฟมานะครับทุกคนครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับของใหม่เนาะก็มีไม่เยอะนะครับทุกคนรอบนี้นะก็จะมี ท่าทางใหม่แล้วก็ชุดอีกประมาณสามชุดนะครับทุกคนตามที่เพิ่งรีวิวไปเนาะโอเคครับทุกคนแล้วก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนก็สำหรับ อี พี นี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับและก็ครับสำหรับ อี พี หน้าครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมและก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้ว